ปุ๋ยเคมีโอทูเอเวอเรสต์ ปุ๋ยนวัตกรรม ซอร์บิทอล ในแคลเซียมโบรอน ปุ๋ยเพิ่มผลผลิตปาล์มน้ำมัน ที่เป็นขวัญใจของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่ใช้แล้วเห็นผลจริง ลองมาดูพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วเห็นผลจริงเป็นอย่างไร
ทูไปใส่ปาล์ม
อ้าว ก็รู้สึกว่าเริ่มแรกมันก็เขียว เขียวขึ้นกว่าเก่าเนาะ แล้วบัดนี้ที่ว่าตอนมันออกดอกแล้ว ที่ว่ามันเป็นปาล์มกระเทยนะ ปาล์มกระเทยขึ้นเป็นเม็ดน้อยๆ
ครับ
ที่ลูกบ่ใหญ่นะ แล้วบัดนี้มันก็กลับกลายเป็นลูกใหญ่ มันก็เป็นหมากเป็นหยังขึ้น ทีแล้วมันก็ ปาล์มนี่คือมันเป็นดอกแล้วก็เป็นหมาก เป็นดอกแล้วก็เป็นหมากสับกัน แล้วถ้ามันบ่มีปุ๋ย ถ้ามันขาดที่ปุ๋ยบ่ดีนะ มันก็เป็นหมากน้อยๆ ส่ำนิ้วมือเนี่ย
แม่นบ่
มันก็บ่ได้ราคา
ครับ
บัดนี้เอาปุ๋ยนี้ไปใส่ มันก็เป็นหมากใหญ่เม็ดใหญ่ขึ้น โอ้ย เว้าก็เว้าเถอะเนาะ มันส่ำหน่วยหมากเขือดหมากเขียวเนี่ยเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
เออ สุกมันก็แดงจึ่งขึ่งขึ้น แล้วบัดนี้มันก็เป็นหลาย จับดกขึ้นกว่าเก่า อ้าว คิดว่ามันดีกว่าเก่าอยู่สามเท่า
แม่นบ่
เพราะว่าเดือนหนึ่งมันได้ตัดสามเทื่อ
อ้าว
มันบ่แม่นสองเทื่อ แต่กี้นี่มันเดือนละเทื่อ เดือนสองเทื่อ ตัดแล้วมันก็ได้น้อยไป คือว่ามันบ่ออกดีว่าซั่นเถอะ มันบ่เป็นลูก มันบ่ออกดี บัดนี้มันเป็นลูกดี
ครับ
แล้วก็ถึงตัดถึงเป็นไปตลอดเลย บ่ได้ห่วงว่าหน้าแล้งหน้าฝน บ่ได้ห่วงว่าอิหยังล่ะ อ้าว หมู่ก็เอามาหลายคนครับ ห้วยไหลเพิ่นก็หมดบ้านนั่นแหละ เอามาบ้านผู้ช่วย ผู้เพิ่นซื้อปาล์มหั่นละ แล้วก็มาชั่งเบิ่ง ชั่งแข่งกันครับ เพิ่นก็ชั่ง ผู้นั้นผู้นี้ก็ชั่ง เอาของผมขึ้นชั่งได้ 50 โล ทะลายหนึ่งอะครับ
แม่นบ่ โอ้ แสดงว่าเพิ่มผลผลิตที่เห็นเลยตัวนี้
เออ มันก็ขึ้นเท่าตัว มันเกินเท่าตัวไปก็ได้
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ในเพจที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ และเรายังมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ คิดจะเพิ่มผลผลิต คิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรอง เสริมโอทูเอเวอเรสต์